ความหลอนติดตามไปทุกที่ เอ็ม พี สาม The Shock ชุดที่ ยี่สิบเจ็ด หรือที่สุดของเรื่องเล่าเขย่าขวัญกับดีเจผีหนึ่งเดียวของเมืองไทย ป๋องกพลทองพลับ และพลพรรค The Shock พิเศษการกลับมาเดินสายสุดกรี๊ดหวีดสยองณโรงพยาบาลร้างนนทบุรี คืนความหรือให้สังคมไทยกันอีกครั้งที่เซเว่นอีเลฟเว่นบุ๊กสมายร้านนายอินบูมแมรง ดี เอ็น เอ แมงป่อง แคป บี เค พี ชิบูย่าและร้านจำหน่ายซีดีชั้นนำทั่วไป เอาเร็วๆๆๆพ่อปู่ประทับทรงแล้ว
พ่อปู่มาแล้วเจ้าพระคุณจริงๆเลย
ข้ารู้ข้าเห็นข้าข้า ได้กลิ่นหอมหอม
ไม่ใช่กลิ่นหอมจากที่ไหนแล้วเจ้าค่ะ แต่เป็นกลิ่นหอมจาก iMe Lady Beauty Perfume Phone สมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกที่มีกลิ่น
หอม
ดีไซน์สวยงามทันสมัยสดใสมุ้งมิ้ง แถมยังมีกล้องถ่ายรูปฟรุ้งฟริ้งอีกด้วย อ้าว iMe โลกแห่งความประทับใจในมือคุณ iMe Lady Find your beauty.
หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาร์ อาร์ วัน Radio Report วัน เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว
คนดี ผีคุ้ม คนนอนดึก ผีชอบ เดอะช็อค เอฟเอ็ม
ล่าสุดตอนนี้นะครับหนึ่งนาฬิกากับอีกเก้านาทีคุณผู้ฟังฮะกลับมาอยู่กับ The Shock กันต่อนะครับในคืนนี้และดูแลคุณผู้ฟังโดยผมขวัญน้ำมันพรายนะครับเอาละครับขอบคุณคุณแมนพงษ์ด้วยนะครับบอกว่าผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณขวัญนะฮะขอบคุณมากครับพี่แล้วก็ชอบคุณขวัญจัดรายการขอบพระคุณฮะแนะนำติชมกันมาได้นะครับนะฮะอ่ะเอาละครับตอนนี้นะฮะทุกอย่างพร้อมแล้วบรรยากาศมันได้เหลือเกินนะครับหนึ่งนาฬิกากว่าๆแบบนี้ ฟังเรื่องผีเหมาะเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นเราจะไปกันที่สายสดของคุณผู้ฟังทางบ้านกันเลยดีกว่านะครับสายแรกของเราในคืนนี้นะฮะเราไปที่สายของคุณเต๋าครับ คุณเต๋าปัจจุบันอายุยี่สิบหกปีคุณเต๋าบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่ชลบุรีครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมาและคุณเต๋าให้ชื่อเรื่องว่ามากันครบเลยครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณเต๋าอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณเต๋าครับ
สวัสดีครับคือขวัญ
ครับผมนะฮะตอนนี้คุณเต๋าได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับ
อ่า ครับผม ชัดครับครับ
โอเคตอนนี้คุณเต๋าโทรศัพท์มาจากตรงไหนครับเนี่ย
อ่าแถวแถวเซ็นทรัลชลบุรีอะครับผม
เซ็นทรัลชลบุรีใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะฟังพวกเราผ่านทางไหนครับ
อ่าแต่ทาง เอฟ เอ็ม นะครับ
อ๋อฟังผ่านวิทยุเนาะ
ครับผม ครับ
เอาละครับผมนะตอนนี้ทำงานหรือว่าพักผ่อนแล้วครับเนี่ย
อ๋อพักผ่อนแล้วครับผม
พักผ่อนแล้วนะ
ครับ
ถามจริงๆฮะนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เราโทรศัพท์มาคุยกันแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับครั้งแรก
ตื่นตื่นเต้นไหม
โอนมากๆพี่
เอาอย่างนี้เต๋าไม่ต้องตื่นเต้นช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ
ครับครับ ครับผม
เอาละครับเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันก็เป็นเหมือนหอพักแห่งหนึ่งอะพี่ซึ่ง
เป็น อืม
ซึ่งเอ่อบรรยากาศทางเข้ามันก็น่ากลัวแล้วนะเพราะมันต้องมันต้องผ่านเอ่อป่าช้าจีนที่เป็นสุสานแบบเนี้ย
ครับ อืม
อืมใช่ใช่มันต้องผ่านตรงนั้นแล้วทีนี้ ไอ้หอพักแห่งเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ย ก็อยู่แรกๆก็ไม่มีอะไร
ครับ
ทีนี้พออยู่ได้สักพักหนึ่งอะมันก็ทั้งผมเป็นคนที่นอนดึกพี่
อืม
บางคืนน่ะก็จะได้ยินเสียงแปลกๆอย่างเช่นเหมือนเสียงลูกแก้วอะตกกับพื้นแล้วก็ดังแก๊ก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 อย่างเงี้ย
จากชั้นล่างหรือชั้นบน
ชั้นบนพี่ผมเพราะว่าผมอยู่ชั้นล่าง
อ๋อครับ
ใช่ใช่ทีนี้อ่ะก็ไม่มีอะไรแต่ผมได้ยินบ่อย ทีนี้เอาเอาคืนที่เกิดเรื่องเลย คืนนั้นมันน่าจะประมาณ ตีสองกว่าๆซึ่งซึ่งผมก็จะนอนละ
อืม
ทีนี้ เวลานอนเนี่ยมันก็เหมือนกับเรากำลังสลึมสลือแบบเนี้ยครึ่งหลับครึ่งตื่น
ครับ
มันก็เหมือนแบบมี มีคนมาเคกหัว
อืม
ซึ่งซึ่งเคกเลย เคกเบาๆซึ่งอ่ะก็สะดุ้งตื่น
เหรอ ครับ
อ่ะก็ไม่มีอะไร
อ่า
อ่ะพอทีที่สอง ทีนี้แรงขึ้น ทีผมก็ลุกขึ้นมานั่งแล้ว
เออ
พอรู้สึกว่ามันมันเริ่มจะแปลก
เออ
ๆสักสิบห้าสิบถึงสิบห้าทีผมก็ ไม่ไหวแล้ว ก็ก็ล้มตัวลงนอนทีเนี้ยไม่ทันหลับเลยแค่ แค่หลับตาเนี่ย
ครับ
หลับตาปุ๊บเนี่ยมันแรงแบบเหมือนต่อย
อืมนี่ครั้งที่สามอะนะ
ใช่ครั้งที่สามแล้ว
อ่าอ่า
พอต่อยปุ๊บผมก็ลืมตามาดูทีนี้ผมตัวชาแล้ว
อ่า
ตัวขยับไม่ได้หันได้แค่แค่แค่คออย่างเดียว
ครับ
สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นที่แบบ สุดๆแล้ว ด้านขวามือเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายอ้วนๆนั่งขัดสมาธิแต่ว่าก้มหน้า
อืม
ไม่พูดไม่จานั่งก้มหน้าไม่ไม่ไม่ขยับเลย
เออ
พอบนหัวนอนก็เจอเป็นผู้หญิงอายุประมาณน่าจะสามสิบกว่า
โอ้ย
ใส่ชุดขาวนะทั้งตัวแล้วก็มวยผม
ครับ
ส่วนอาซ้ายมือเป็นผู้ชายแก่ๆเหมือนแบบว่านุ่งกางเกงขาก๊วยแล้วก็มีผ้าขาวม้าพาดบ่าอย่างเงี้ย
โอ้ย
แล้วก็เดินเอาเอามือไพล่หลังอะแล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
เออ เออ
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นมีคนทักผมว่าเคยเคยไหว้ศาลอะไรไหมที่มาอยู่เนี่ย
อืม
เราก็ความที่ปากไม่ดีแล้วก็บอกว่าจะไหว้ทำไมในเมื่อบ้านก็บ้านของเรา
อืม
ฟังแล้วก็เป็นคนเสียจะขอใครทำไมอะ
ครับ
ประมาณนี้
เออ
แล้วผมก็เจอมันเป็นอย่างนั้นนะประมาณ สิบถึงสิบห้านาทีซึ่งซึ่งทรมานมากเพราะตัวผมชาหมดแล้วผมก็
เออ
ขยับอะไรไม่ได้แล้วนอกจากคอที่ได้ได้แต่มองอะว่าแล้วก็ภาวนาว่าเมื่อไหร่ที่มันจะหาย
เออ
ผ่านไปอย่างนั้นประมาณสิบห้านาทีแล้ว
ครับ
แล้วโดยโดยที่ว่าการสวดมนต์ช่วยอะไรไม่ได้เลย
เออ
ใช่สวดมนต์ช่วยอะไรไม่ได้
เรา เราก็พยายามสวดมนต์ทุกอย่างแล้วเหรอฮะ
ใช่พยายามที่จะสวดมนต์แบบตั้งนะโมสามจบอะไรก็ว่าไปแต่ก็
เออ ครับ
ไม่ได้ดีขึ้น
อืม
จนสุดท้ายแล้วทุกอย่างเนี่ยมัน มันหายไปกับตา
ฮะ
แล้วผมก็ลุกขึ้นได้นะจากที่หายปุ๊บก็ลุกขึ้นได้ทีนี้ทำยังไงล่ะนอนก็นอนไม่ได้
ครับ
เพราะว่าท่านอย่างนั้นหลอนแน่ๆผมก็อยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
อ่ะผมก็ ตัดสินใจที่จะ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกทางนอกคือซึ่งซึ่งอยู่ไม่ไหวเพราะมันก็จะใกล้จะเช้าแล้วแหละ
อืม ครับ
อ่ะแล้วเช้ามาผมก็เล่าเรื่องราวเนี้ยให้กับแฟนผมฟัง
อ๋อ
อืม ทีนี้แฟนผมก็โวยวายว่าทำไมต้องมาหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ปะ
เออเออเออ
คือว่า อยากได้อะไรก็บอกกันดีๆเดี๋ยวจะทำบุญไปให้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
แต่แต่แต่คำพูดที่เขาพูดมันท้าทายมากกว่านี้
อืม
ซึ่งอ่ะพอคืนต่อมาทีนี้แฟนนอนด้วยแต่ผมอะหลับสบายนี่ผมได้ยินเสียงเอะอะโวยวายผมก็ตื่นขึ้นมาดู
อืม
ซึ่งภาพที่ผมเห็นนะพี่เป็นเป็นขาของแฟนเนี่ยลอยอยู่กลางอากาศแล้วมือของเขาสองข้างเนี่ยเหมือนแบบมีคนจับขาเขาอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแฟนก็พยายามที่จะแกะมือนั้นออกไป
เฮ้ย
ซึ่งซึ่งมือเขาเนี่ยมันลอยมันลอยเหนือพื้นแต่พี่เข้าใจไหมว่า ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นตัวของแฟนเนี่ยสไลด์แบบออโต้เลยคือแบบลื่นไปตามพื้นโดยที่ว่า มีแค่มีแค่หลังที่ที่ติดพื้นเนี่ยซึ่งมันไม่สามารถที่จะขยับตัวได้
เดี๋ยวนะคือกำลังจะบอกว่าแฟนเนี่ยถูกลากโดยยกขาขึ้น
ใช่ใช่ถูกลากถูกลาก
ขึ้นขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยเหรอขึ้นอากาศเงี้ยเหรอ
ใช่ขาลอยกลางอากาศข้างนึงอะแล้วก็
เออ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 
แล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะแกะออกเนี่ยแต่มือเขาเนี่ยลอยแบบจับขาเขาอยู่เหมือนกัน
ครับ อ่า
ซึ่งไม่สามารถที่จะขยับตัวได้แล้วถ้าเกิด
โอ้
แค่หลังติดพื้นอะ
ครับ
ใช่พี่ทีนี้ ก็ทำยังไงผมก็ทำยังไงอะสุดท้ายแล้วมันก็ ค่อยๆที่ดีขึ้นก็คือก็สุดท้ายแล้วขาก็ตกลงมาแล้วก็ คือต่างคนต่างมองแบบ หน้าตาที่แบบเออละเหวออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เช้าทีเช้ามาผมก็เลยไม่ไหวแล้ว ตามหาคำตอบ คำตอบที่ได้ก็โอ้อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ทำไมอ่ะ
ซึ่งซึ่งผมผมก็ไปถามกับเจ้าของที่อ่ะที่ที่ว่าเขาเขาจะขายพื้นที่ให้ให้กับทางหอพัก
เออ ครับ
แล้วบ้านเขาเนี่ยจะอยู่หลังหอพักซึ่งตรงกับหลังห้องผมพอดี
อืม
ผมก็ไปถามว่าเนี่ยถามตรงๆว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเรื่องแบบที่ว่าเนี่ยเจอแบบนี้แบบนี้นะถามว่าผู้หญิงที่เจอเนี่ยชุดขาวๆไหมอายุสามสิบกว่าป่ะมวยผมบอกใช่ก็อ๋อใครๆเขาก็เจอกันแกห่วงที่แก
เดี๋ยวนะฮะเขาบอกว่าใครๆก็เจอกันเหรอ
เออ ใช่ใครๆก็เจอ
แสดงว่ามีคนเจอกันเยอะเลยสิฮะ
มันก็คงเจอแต่คงไม่มีใครมาพูดถึงมั้งพี่
เออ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 
เพราะว่าอาจจะเจอคนคนละรอบสองรอบหรือว่ามาแค่คนเดียวอันนี้ผมเจอแบบมาครบเลยไง
ครับ
ทีนี้ไอ้หอที่ผมอยู่เนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงคนเนี้ย เป็นเจ้าของที่เอ่อที่เป็นดั้งเดิม
เออ
นั่นแหละไอ้ไอ้ภาพที่เห็นนะคือภาพที่ในในช่วงเวลาที่เขาตาย
ครับ
เพราะเพราะว่าที่ที่ที่ได้มาเนี่ยมันเป็นที่ที่ตกทอดมาไง
อืม
ทีนี้เขาบอกว่า โดยมากอ่ะคนที่แบบประพฤติตัวที่เป็นพักแล้วแบบประพฤติตัวไม่ดีมักจะเจอ
อ่า
ใช่แล้วผมทีผมก็พาเพื่อนมาเที่ยวมามั่วสุมอะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้นนะ
ครับ
อ่าทีนี้ แล้วก็เลยไปถามกับเจ้าของหอว่าป้าเออเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยบอกว่าเด็กอะถ้าบอกตรงๆก็น่าจะเป็นเด็กของลูกคนงานที่ที่เมื่อเมื่อครั้งตอนที่สร้างหอพักเนี่ยเป็น เด็กมันตกมาตาย
ครับ
อ่าใช่แล้วก็ ทีนี้เขาให้ความเห็นว่าส่วนผู้ชายแก่ๆเนี่ยที่ที่ว่ามาเดินรอเดินรอเนี่ย น่าน่าจะเป็นแบบการรอที่เราให้เราไปไปไหว้เขาไปขอเขามาเขาหรือเปล่าน่าจะเป็น อะไรพวกเจ้าของเอ่อเจ้าที่เจ้าทางตายายอะไรแบบนี้พี่
อืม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 
ใช่ซึ่ง ซึ่งมันมันน่ากลัวแล้ว ไม่นานผมก็ย้ายออกเพราะว่า
ครับ
หลังจากนั้นถึงแม้จะไม่เจอแต่ก็ยังมีเสียงอะไรที่แบบมาเยือนตลอด
เออเออเออ
ซึ่งซึ่งก่อนก่อนที่ผมจะเจอเนี่ยพี่ผมโดนผีอำเกือบทุกคืนนะเกือบทุกคืน
ครับ ครับ
ใช่เกือบทุกคืนเลย
อืม
อืมมันก็มีประมาณนี้พี่
ฟังจากน้ำเสียงฟังจากน้ำเสียงคุณเต๋าแล้วคุณเต๋าเป็นคนที่ไม่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะไม่กลัวป่ะ
มันก็มันก็ไม่ค่อยกลัวนะพี่
เออแต่ว่าเจอเหตุการณ์จะๆแบบนี้ทำให้เรารู้สึกกลัวเลยไหมฮะ
ใช่มันคือเราเราไม่เคยลบหลู่ว่ามันว่ามันไม่มีจริงเราก็รู้เสมอว่าของพวกเนี้ยมันต้องมีอยู่จริงแต่แต่นั่นคือเราเพิ่งเจอแล้วผมไม่ได้เจอครั้งนี้ครั้งแรกผม
อ่า อ่า อืม
ประสบการณ์เนี้ยผมเจอหลายครั้งมากเลย
ครับผม
แต่อันเนี้ยเป็นครั้งที่แบบจัดๆแล้วนานที่สุด
อ่า เป็นเพราะจะจะเพราะว่าเราไปพูดท้าทายเขาหรือเปล่าว่าเราพูดไม่ดีเขาหรือเปล่า
ก็น่าจะ คำพูดที่มันไม่เหมาะสมมาพี่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อืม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 
บ้านก็บ้านเราค่าเช่าเราเสียจะไปขอใครทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าฮะอ่า
ไม่เหมาะไม่เหมาะอย่างยิ่งเลย
ออกอากาศอาจจะแบบว่าอาจจะซอฟต์ๆแต่ว่าหลังออกอากาศจริงๆอาจจะพูดแรงกว่านี้ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะ
ใช่ใช่ครับใช่ไม่จริงจริงๆแล้วผมเชื่อนะแต่บางครั้งแบบเราความที่เราออกแนวหามๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมใช้คำนี้ได้ไหม เออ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 
อะไรประมาณเนี้ยพี่
ครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นฟังไว้ก็เป็นอุทาหรณ์ได้เหมือนกันนะฮะเรื่องแบบนี้ไอ้บางสิ่งบางอย่างมันไม่น่าไปหามเลยอะเราไม่รู้หรอกว่าเขามีไม่มีตรงนั้นแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราผมว่าการไปพักอาศัยที่ไหนก็แล้วแต่ยิ่งโดยเฉพาะไม่ใช่บ้านเรายิ่งเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยเราควรแบบว่าบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางยกมือไหว้ศาลพระภูมิหน้าหน้าหอพักสักหน่อย
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
เป็นการบอกกล่าวเขาอะไรเงี้ยผมว่าจะดีกว่านะ
อือฮึ เพราะว่าเนี่ยตั้งตั้งแต่วันวันที่อยู่จนวันที่เจออะ
ครับ
ผมผมไม่เคยที่จะไปไหว้ไปเลยจริงๆ
เออเออ นะฮะ
เพราะผมคิดว่าคนเราทำดีมันก็ดีแล้วแต่จริงๆมันก็ต้องมีนิดนึง
ครับ นิดนึงเนาะผมว่าการมีสัมมาคารวะมันก็ช่วยได้แหละ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะครับนะฮะแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ไม่ครับแต่มันก็ยังผ่านๆมันอยู่บ่อยๆใช่
ย้ายออกมาแล้ว เอาเหรอ เอานะมันผ่านมาแล้วนะยังไงก็ไปอยู่ที่ใหม่ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีไม่มีพี่
โอเคได้ครับหึ
แต่แต่พี่ขวัญเดี๋ยวว่างๆวันหลังผมจะโทรมาอีกแล้วเดี๋ยวเพราะผมมีอีกหลายเรื่องที่แบบทั้งทั้งสารยาแต่ทุกเรื่องน่า
จ๋า